มีรองทรงต่ำ รองทรงกลาง แล้วก็รองทรงสูง รองทรงมาตรฐานเนี่ย องศาที่เราใช้ในการตัดก็คือ สี่สิบห้า องศา ทั้งหมดเลย กรอบทรงก็คือจะเป็นศูนย์องศา รองทรงกลาง
ไม่สระแล้วอย่างนี้ก็ยอมทำได้เลยป้ายได้เลย หนูสระแล้วแล้วก็ใส่เสื้อแดงแล้วอ๋อเรียบร้อยแล้วเหรอ
อ่ะ รองทรงนะคะ
ไม่
รองทรงต่ำเนี่ยจะอยู่ที่ติ่งหูเห็นไหม ติ่งหูวัดมา จุดทุยอยู่ตรงนี้
นี่เอาไปตาก
รองทรงกลางจะอยู่ที่กึ่งกลางใบหู
เอาอันนี้ไปตาก
อ่ะจุดทุยเขาก็จะอยู่แค่ตรงนี้ รองทรงสูงจะอยู่ที่ข้างบนใบหู วัดมาก็จะอยู่แค่ข้างบนนะคะ วิธีการตัดเนี่ย เราจะมีการเอียงหวีเพื่อเป็นตัวกำหนดรูปร่างหรือว่าตัวกำหนดองศา ถ้าหวีเนี่ยถ้าเราวางแนวนอนแบบนี้เลย แล้วเราตัด
เดี๋ยวนะ
เห็นไหม
ใช่ใช่
โอเค เอาใหม่นะ รองทรงมีสามระดับถูกไหมคะ รองทรงกลาง เอ้ย รองทรงต่ำ รองทรงกลาง รองทรงสูง รองทรงต่ำเนี่ยจะอยู่ที่ระดับติ่งหู ติ่งหูเราวัดมาเลย จุดทุยเขาก็จะอยู่แค่ระดับนี้ข้างหลัง รองทรงกลางอยู่ที่กึ่งกลางใบหู เราก็จะวัดขึ้นมา อยู่ที่เหนือขึ้นมาอีกนิดนึง แล้วก็ข้างบนใบหูก็คือเป็นรองทรงสูง เห็นไหมคะ เราก็จะวัดขึ้นมา เขาก็จะสูงขึ้นมาเรื่อยๆ ใช่ วัดมาเลยตรงๆ เห็นไหม จุดทุยนะ เสร็จแล้วเนี่ย หวีเนี่ยเป็นตัวกำหนดรูปร่างหรือว่าตัวกำหนดองศา ถ้าเราวางหวีแบบนี้เลย แล้วเราก็ตัด เหมือนเราตัดกรรไกรเห็นไหม มันก็คือศูนย์องศา อืม แต่ถ้าเราต้องการ สี่สิบห้า องศา เราก็ต้องเฉียงหวีขึ้นมานิดนึง แล้วเราก็ตัด เพราะว่าผมมันสั้น เราไม่สามารถคีบดึงมาตัดได้ ถูกไหม เสร็จแล้วก็ถ้าเราต้องการ เก้าสิบ องศา เราก็ขึ้นมาเลยตรงๆ แล้วเราก็ตัดเลยนะคะ อ่ะ อันนี้จะมาขึ้นทรงแรกกัน รองทรงต่ำ รองทรงต่ำมาตรฐานเนี่ย เป็นรูปร่างสามเหลี่ยมบนหัวก้ม อ่ะ อาจจะเริ่มตรงนี้ก่อน สามเหลี่ยมบนหัวก้ม เราเริ่มเลย ติ่งหูวัดขึ้นมา เห็นไหม ตัวเราต้องอยู่กึ่งกลางนะ เลขหก เสร็จแล้ว อันจะตัดให้ดูแค่ครึ่งเดียวนะ เฉียงขึ้นมา สี่สิบห้า องศา เห็นไหม เราจะไม่โค้งตามรูปศีรษะเลย อืม เราจะตั้งไปเลยตรงๆ ถ้าสมมุติเราตัดเองคนเดียวเราก็ตรงๆไปเลยนะ ติ่งหูวัดขึ้นมา เสร็จปุ๊บ สี่สิบห้า องศาเฉียงหวี ถ้าผมมันดีดออกเรากดลงมา เริ่มหกมาเจ็ดมาแปด เห็นไหม ถ่ายไปเลย แบตเตอรี่ชิดหวีเลย สามเหลี่ยมนะ สามเหลี่ยมนะ เสร็จแล้วหกมาเจ็ดมาแปดแล้วเราก็ แปดมาหาเก้าเห็นไหมเขาเฉียงเราก็ต้องเฉียงหวีตามขึ้นเป็นรูปร่าง เห็นไหมสี่สิบห้าองศานะ ปัตตาเลี่ยนชิดหวีเลยไม่ต้องกดถ่ายขึ้นมาเลยช้าๆแนบหวีไปเลย ไม่คม อืมเห็นไหมสี่สิบห้าองศา พอมาเก้า เก้ามาสิบมาสิบเอ็ด ตั้งขึ้นมาเลยตรงๆหวีตรงๆนะไม่โค้งตามรูปศีรษะนะคะอ่าแต่เรายกสี่สิบห้าองศาเห็นไหม เชื่อมเลย โอ้ยปัตตาเลี่ยน
ผมก็ไม่ได้ไปร้านอะไรเนี่ย
ไม่ไม่โค้งตามรูปศีรษะนะ สี่สิบห้า โค้งก็จะหน้าม้าหายไงคะอืมเห็นไหม จะเป็นสามเหลี่ยมขึ้นมาละ อืมเห็นไหมเสร็จแล้วเราจะมาเก็บขอบ ของตีนผมลูกค้าเราจะใช้แค่มุมปัตตาเลี่ยนเราจะไม่วางหน้าเต็มเข้าไป เก็บขึ้นมาเลยใช้มุมเอียงสี่สิบห้าองศานิดนึงค่อยๆเก็บช้าๆเห็นไหม เสร็จแล้วมุมนี้ เห็นไหมเก็บไล่มาถ้าเป็นลูกค้าจริงเราก็พับหูเขาไว้ไปนะคะแต่คราวนี้ติดหูปุ๊บเราก็ต้องกลับมาอีกฝั่งหนึ่ง ค่อยๆกลับเข้ามา อืม ค่อยๆเก็บขอบตรงนี้เป็นพื้นที่กว้างเราสามารถจิก เต็มเข้าไปได้เลยเห็นไหมคะ แต่พื้นที่แคบเราก็จะใช้แค่มุม เห็นไหม เสร็จแล้ว ตรงนี้มันเป็นรอย ตัดที่เป็นแบบมุมเหลี่ยมเห็นไหมคะ เราจะเก็บให้เขาโค้งมนเป็นตัวยูนิดนึงแล้วก็เก็บขึ้นมา ค่อยๆเก็บเบาๆนะ โค้งมนเป็นตัวยูแล้วเราก็เก็บขอบ แล้วก็โค้ง แค่นี้เองเสร็จแล้วข้างบนเนี่ยถ้าเป็นลูกค้าจริงๆเนี่ยเราอาจจะต้องตัดด้วยแต่คราวนี้มันเป็นการไล่กลมมาตั้งแต่เสยทุยแล้วเราก็ไม่ต้องไล่แล้วเพราะฉะนั้นข้างบนมันก็เป็นรูปร่างกลมถูกไหมคะที่หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยสามสิบห้าแล้วก็ เก้าสิบที่เราตัดไว้คราวนี้ฐานมันก็คือเป็นสามเหลี่ยมมันก็จะมีสองรูปร่างอยู่ในหนึ่งทรง สามเหลี่ยมบวกกลมในพื้นที่ด้านบนนะคะ เสร็จแล้ว ตรงนี้มันเป็นรอยขอบของปัตตาเลี่ยนอืมเราก็จะเอากรรไกรฟันปลาเนี่ยมาเก็บ แทงเข้ามาเลยค่ะ ถ้าเขาดูเป็นขอบเยอะเกินเราก็เก็บเลย เห็นไหมค่อยๆเก็บ ให้เขาเบาลง เขาจะดูไม่เป็นขอบมากเกินไปเห็นไหมเขาจะเชื่อมต่อกัน ไล่เก็บต่อเลยนะคะ เก็บขึ้นทรงก่อนนะ